สิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา วันอาสาฬหบูชาเราเลิกถึงการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า การแรกที่แรกปัญจวัคคีย์เข้าใจผิดว่า พระพุทธองค์ ทรง ยกเลิกการประพฤติปฏิบัติพระพุทธองค์ เคยเป็นผู้นำในการประกอบทุกขกิริยาแต่เมื่อพระพุทธองค์ ประกาศว่าจะไม่ ดำเนินทางนี้แล้วเพราะเป็นทางตัน ปัญจวัคคีย์คงเข้าใจว่าพุทธองค์ คิดถึงบ้านพุทธองค์ก็จะกลับไปอยู่ในพระราชวังอย่างสะดวกสบาย เขาก็ยังเชื่อว่า จะพ้นทุกข์จะต้องทรมานกายพุทธเจ้าไม่ใช่ พุทธองค์เริ่มต้นโดยการยืนยันโดยการประกาศว่าความหมกมุ่นอยู่ในกาม ไม่ใช่ทางไปสู่ความหลุดพ้น การทรมานตนให้ลำบากก็ไม่ใช่หนทางเหมือนกัน แนวทางที่ถูกต้องคืออริยมรรคมีองค์แปดจึงเป็นทางสายกลาง พุทธองค์ ก็ตรัสอริยสัจสี่ ทุกข์ทั้งหลายในชีวิตเกิดขึ้น เพราะกิเลส กิเลส สำคัญก็ตัวตัณหา ตัณหาก็คือความอยากที่เกิดจาก ภาวะที่ไม่รู้ไม่เข้าใจโลกตามความเป็นจริงไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง แต่ความพ้นจากทุกข์ทั้งปวง มีได้ ต่อเมื่อ เราได้ดับกิเลสทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุของมัน ด้วยการ พัฒนากายวาจาใจในระบบองค์รวมที่พระองค์ให้ชื่อว่าอริยมรรคมีองค์แปดทุกข์เกิดเพราะกิเลส ความสุขที่แท้จริงเกิดเพราะคุณธรรม อัญญโกณฑัญญะเกิดดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นพระอริยสาวกองค์แรกในพระพุทธศาสนา โดยเกิดปัญญาว่าสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา เมื่อท่านเห็นไตรลักษณ์ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นการเปิด การเผยแผ่หลักธรรม ของพระพุทธองค์ ซึ่ง ดำเนินไปทั้ง สี่สิบห้า พระพรรษาจนถึงวันปรินิพพาน แล้วก็เป็นวันที่พระพุทธองค์ประสบความสำเร็จ ในการถ่ายทอดสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงบรรลุ ด้วยการสอนให้อัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเป็นผู้ที่เข้ากระแส ของมรรคผลนิพพาน ตามพระองค์